มาค่ะระวังรอเดี๋ยวระวังรออันนั้น หุงข้าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอาจจะเฮ็ดสลัด เฮ็ดสลัดแบบเรียบง่ายเมืองเนาะค่ะแต่ว่าแท้จริงสลัดต้องเอาใส่อันนี้เด้ มันเป็นเอาใส่ตัวนี้จังค่อยมันจะเมืองดูดีเมืองงามเนาะค่ะพี่น้อง เอาออกก่อน สลัดให้คุณสามีเนาะ
Very nice.
It's your wife darling ติงตองไว้
No.
เนาะเนาะ ต้นหอมค่ะพี่น้องหั่นต้นหอม เป็นอย่างนี้จะได้เมียติงตองเนาะเฮ็ดจังไดแล้วเนาะวันนี้ You have wife ติงตอง I'm so sorry my husband จุดจุดจุด Say hello to everyone handsome husband here come here quickly quickly ยกไปอย่างนี้
Hello.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
Mm.
อ่า You happy?
Very hungry.
ไม่ hungry.
<laughs>
I ask you if you happy that you have ติงตองไว้
Yes.
อ่าโอเค เธอดีใจอยู่ว่าเธอได้เมียติงตองมาสันดีใจอยู่นะ You hungry? อ่ะอ่าโอเคโอเค finish soon.
What? No, no.
Uh, I want to do this meat uh, beef. Uh, can you open that one?
The the thin one you have to do.
Yeah
This one.
yeah uh, how we do this one is uh, very slow or
One minute, one, two minute, tick, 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 finish.
ah I call you when you do
Mm.
huh when you hungry huh I mean when you finish uh, I make cook.
I, I go quickly to shower.
Yeah yeah take your time. ให้คุณสามีมามาคลุกเนื้อเองเนาะมาคลุกสเต็กเอง มันจะเป็นสเต็กแบบบางเนาะค่ะพี่น้องมันว่าขังละหนึ่งนาทีตักตักตักเออสันมาเธอมาเฮ็ดเองว่าสันขังละหนึ่งนาทีตักตักตักเธอมาเฮ็ดเองเลยเด้อว่าสันอย่าดิ อันก็ ถ้าหุงข้าวแล้วเนาะ นี่อันจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะอันเฮ็ดสลัดแบบง่ายๆเลยค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเรื่องมากต้นหอมต้นหนึ่งค่ะ เฮามีหยังเฮาก็ใส่ไปอะค่ะพี่น้องสลัดบ่ได้เรื่องมากเนาะ อันนี้ผักสลัดอันล้างไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เฮากะสลัดตัวนี้เฮาบ่ต้องหั่นเฮาใส่มืออันนั้นเอา แควกอ่า <laughs> เมียฝรั่งขี้คร้าน บ่มันหั่นมันน่ะบ่งามเนาะค่ะ เป็นสลัดตัวนี้เนาะ มันหั่นบ่ได้ค่ะพี่น้องแต่แล้วแต่คนอื่นเขาอาจจะหั่นเนาะแต่อันบ่หั่นเนาะ ยิกๆเอาสลัดตัวนี้จะค่อยมันสิดูงามเนาะอันเอาไว้ถ้ากินกับแครอทอันเนาะ โอ้ยหั่นต้นหอมแล้วน้ำตาสิไหลพี่น้อง อืม เอาไว้จะกินของน้ำ มากมากสลัดอันนี้เนาะเดี๋ยวไป รอบหลังกันไปยูโดนสิไปปลูกกินเองค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ว่าจะเจียวกับตำแครอทนำ เขือเทศ ปาดมะเขือเทศใส่ ถามว่าเล็บยาวเฮ็ดหยังยากบ่มันก็ธรรมดาค่ะพี่น้องเพราะว่าอันก็เคยเฮ็ดเล็บยาวมาหลายเทื่อแล้วเนาะก็เริ่มเริ่มชินเริ่มธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันสิยากแต่เวลาเราขัดกระดุมอะ ขัดกระดุมกับถอดกระดุมมันยากค่ะพี่น้อง อืม สิลอยเบิ่งอันใส่หยังแม่ มื้อนี้สิเฮ็ดสลัดในเวอร์ชันฮันนี่หวานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่า สิใส่บักนาวเด้อค่ะพี่น้อง บักนาวไว้ก่อนอันดับแรก บักนาวมาแต่สีเกตได้นี่ค่ะพี่น้อง ยังเหลือเสย เพราะว่าอย่างตอนที่อันมาน่ะแฟนมาซื้อบักนาวมาไว้สองถุงเนาะ มันก็เลยอ่า บักนาวเขาก็เลยบ่ค่อยได้กินปานใดกินตัวที่ตัวนั้นก่อนเนาะตัวมาแต่สีเกตอันกินที่หลัง ก็ตอนนี้กำลังเริ่มกินตัวมาแต่สีเกต บักนาวคล้ายๆบักนาวแป้นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเขาก่อนไก่สิสุกหรือยังเขา น้ำบกแล้ว อ่าถุงทั่วไปไปใส่ไปไง เออโอ้ยถุงทั่วล้นขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มึงเด้อ เฮ็ดสลัดแบบง่ายๆน้ำมัน olive oil ค่ะพี่น้อง ตอนนี้สลัดตัวนี้มื้อนี้สิเฮ็ดสลัดหวานเด้อค่ะใส่ honey honey คือน้ำผึ้งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ อ่าก่อนอื่นอันก็จะใส่ ตัวนี้เป็นพวกอ่า ถั่วร่วมตัวอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พวกถั่วพวกองุ่นแห้งพวกหยังไว้นี่เนาะ เนี่ย โอ้หมดพอดีตัวนี้ เอาใส่ให้มันหมดอย่างหมดก็หมดไป เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ เอาใส่ถั่วลงไป แล้วเราก็จะตามด้วย เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องเฮ็ดที่มันกินแซ่บบางมื้อเราก็เฮ็ดสลัดหวานบางมื้อเราก็เฮ็ดสลัดบ่หวานนี่น้ำผึ้งเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป เดี๋ยวใส่อ่าเครื่องซอสเนาะ เดี๋ยวใส่อีกนิดนึงเนาะ อันมักหวานๆเปรี้ยวๆไหมแซ่บ แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดให้สามีกินค่ะพี่น้อง <laughs> นั่งก็กินคือเก่าค่ะ กินหมดซุอย่างเมียเฮ็ดหยังให้กินก็กิน แล้วก็เกลือค่ะพี่น้อง ยังใส่หลายเดี๋ยวนั่งสิเข้มเดี๋ยวย่างสิหาย เด้อ ผู้ใดมากก็ใส่ผู้ใดบ่มากก็บ่ต้องใส่พริกไทยค่ะพี่น้อง เวลาอันกินเองอันบ่ใส่ค่ะ อันนี้เฮ็ดให้นางเนาะอันไม่ใส่ อืม เข้าครัวทำอาหารกับเมียฝรั่งผีบ้าค่ะพี่น้อง <laughs> ย้อนได้ได้ผัวนำเขาเนาะ บักนาวจากศรีสะเกษที่เฮาหั่นไว้ บีบลงไป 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 โอ้ยว่าว่าใส่อย่างน้อนี่ ศรีสะเกษกินกินไปไปมามา กินไปมา อ่ะเอาแค่นี้ก่อน เอาสามเปียงก่อน เอาไว้ถ้าตำแครอทนำเดี๋ยวมันสิสมแห้งนั่งสิให้ แล้วก็น้ำมัน olive oil ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป จ้า แล้วแล้วไผบ่มีบักนาวก็ใส่น้ำส้ม vinegar ก็ได้เนาะของแอปเปิลอ่า น้ำส้มแอปเปิลก็ได้เนาะค่ะแล้วเราก็คนใส่กันค่ะพี่น้อง โอ้ใส่แครอทให้นางนำได้นิดหน่อย ให้มันมีสีสัน มันมีสีสัน <laughs> หอมค่ะพี่น้อง หอมหยังวะติมันหอมอ่า อ่าต้นหอมเนาะเนาะต้นหอมใหญ่ฝรั่งอ่ะเนาะ อืม อันนี้นั่งกินผู้เดียวได้นี่สลัด ข้าวอันก็จะสุกละเดี๋ยวอันก็จะตำตำแครอทละ แต่จริงอันจะว่าจะทอดไข่น้ำบ่ทอดดอกพี่น้องเพราะว่าอย่าง อันมีแกงเห็ดไหมอันแกงเห็ดอ่าตลาดวันเสาร์นี่ เห็ดสีขาวๆนั่นแหละเห็ดซูเปอร์มาร์เก็ต บางเว้นแม่บ่แม่นวันเสาร์มันเหลือ อันก็สิแกงเห็ดก็ตำแครอท เบิ่งดีล่ะค่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮา โอ้ยอยู่ต่างแดนมันบ่ได้กินหยังที่เจ้าอยากกินดอก มันต้องกินแบบว่า ให้มันคล้ายๆกันครึ่งๆกันนิดๆหน่อยๆมันบ่แม่นคล้ายนะคะพี่น้องให้มันมีรสชาติปลาร้าปลาแดกแบบนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะสลัดของคุณสามีเนาะ ก็จะมีพวกถั่ว แครอทแล้วก็ พวกผักพวกอย่างนี้นี่ค่ะพี่น้อง สลัดของคุณสามีเล่านะคะเนาะ เดี๋ยวอันก็สิขออนุญาตจบวิดีโอแค่นี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเว้าไปด้นมันจะยาวไปเรื่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสุกก็สิจัดการตำแครอทค่ะ บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ สุขุสุคนที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ บางวิดีโอก็สิบ้าบ้าบ่บอแน่ก็อย่าถือสากันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพสุขุสุคนพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ